หลายคนสงสัยว่า ไหว้พระสวดมนต์ ปฏิบัติมาตั้งนาน ทำไมชีวิตไม่ดีขึ้นสักที อาจเป็นเพราะปฏิบัติยังไม่ถูกวิธี แต่ถ้าหากทำได้ตามทุกข้อทั้งหมดนี้ สามารถเห็นผลได้ใน 30 วัน ชีวิตคุณจะดีขึ้นแบบทันตาเห็นแน่นอน 1. เคารพพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และคุณบิดามารดา ด้วยศรัทธาแท้จากใจ 2. เวลาสวดมนต์ คือเวลาที่เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เราควรอาบน้ำ ชำระร่างกายให้สะอาด 3. ทำบุญต้องไม่นึกหวังผล จิตต้องเป็นสมาธิในทุกขณะ หลายคนคิดว่าเพียงแค่สวดให้จบบทแค่นั้น จะทำให้ชีวิตดีขึ้น ซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่แค่นั้น ถึงแม้ว่าจะสวด 108 จบ ก็ยังไม่ได้กุศล เท่ากับสวดเพียงจบเดียว ขณะจิตเป็นสมาธิ นี่จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่การสวดมนต์ยังไม่ทำให้เกิดผล หลายคนกำลังผลบุญยังไม่มากพอที่จะแผ่ไปให้ไพศาล ดังนั้นควรจะทำให้จิตเป็นสมาธิขณะสวดให้จดจ่ออยู่กับอักขระตัวอักษรของบทสวด ไม่วอกแวก 4. สมาทานศีลห้าก่อนสวดมนต์ทุกครั้ง เหตุเพราะว่าผู้มีศีลย่อมมีความน่าเชื่อถือต่อจิตวิญญาณทั้งหลาย ยิ่งศีลครบ ยิ่งได้พลังบุญมากขึ้น 5. เชิญเทวดาร่วมอนุโมทนาบุญในการสวดมนต์ และให้พรเราทุกครั้ง เมื่อเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาร่วมอนุโมทนาบุญ เราก็ได้เพิ่มกำลังบุญให้ตัวเองแล้ว เรายังเพิ่มกำลังบุญให้กับเทวดาทั้งหลายอีกด้วย เมื่อท่านทั้งหลายได้รับบุญกุศล เราก็ได้บุญเพิ่มมากขึ้น เมื่อเทวดาที่มีบุญสัมพันธ์กับเรา หรือมีกำลังบุญมาก ท่านก็จะประทานพรให้แก่เรา ให้สมหวัง เกิดผลได้ดังปรารถนา 6. แผ่เมตตา อุทิศบุญ กรวดน้ำ หลังออกจากสมาธิทุกครั้ง อย่าลืมอุทิศบุญแก่เทพ เทวดาประจำตัว ขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวร และอภัยทาน ให้อโหสิกรรมแก่ผู้อื่นในทุกวัน 7. หลังสวดมนต์ทุกครั้ง ต้องนั่งสมาธิภาวนาด้วย ต้องทำให้ครบ การภาวนานั้นเป็นบุญสูงสุด หากปฏิบัติสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐานได้ยิ่งดี 8. ระลึกถึงความตายเสมอ ไม่เกิน100 ปี ก็ต้องตายด้วยกันทั้งสิ้น 9. ระลึกถึงอนัตตา คือความว่างเปล่า ไม่มีตัวตน วางแล้วว่าง จากความยึดมั่นทั้งปวงด้วยปัญญา 10. เมื่อทำบุญแล้ว เราต้องแผ่บารมี อุทิศให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากราบไหว้ หรือที่เราไปขอพรด้วย เพื่อเชื่อมบุญให้ท่านได้เมตตาประทานพรให้เรา ถ้าที่บ้านบูชาพระพิฆเนศ พระยาครุฑ หรือพญานาคราช เราต้องอุทิศบุญให้ท่านเสมอ ไม่ว่าจะทำบุญทำทาน ไหว้พระสวดมนต์ หรือเจริญภาวนาปฏิบัติกรรมฐาน เมื่อเราขอพร ก็จะทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามที่หวัง เมื่อเราปฏิบัติครบทั้งหมดบริบูรณ์แล้ว เราก็จะพบแต่สิ่งดีๆ ชีวิตดีขึ้นทันตาเห็น เริ่มจากความทุกข์ค่อยๆหายไป ความสุขใจค่อยๆเกิดขึ้น จากนั้นทั้งทรัพย์สินโชคลาภก็จะตามมา